แบมแบมชวนอากาเซ่ไทยสร้างความทรงจำในเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก แบมแบมปล่อยคลิปอ้อนอากาเซ่ไทยสร้างประวัติศาสตร์ทะเลสีเขียวร่วมกัน ในเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยว ครั้งแรกกับงาน สองพันยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The First World Tour Area ห้าสิบสอง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ เป็นศิลปินหนุ่มคนไทยมากความสามารถที่ไปโด่งดังไกลระดับโลกสำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม ก็อตเซเว่น ที่ประกาศจัดงานเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก กับงาน สองพันยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The First World Tour Area ห้าสิบสอง ซึ่งจัดขึ้นที่ Thunderdome Stadium กรุงเทพมหานคร ทำเอาเหล่าอากาเซ่ทั่วโลกต่างตื่นเต้นดีใจ จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลก และเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของไทย โดยค่าย Abyss Company และแบมแบมจับมือกับไอมี่กรุ๊ปเตรียมจัดเต็มทั้งแสงสีเสียง รวมถึงโชว์สุดพิเศษมากมาย ที่ตอนนี้แบมแบมเริ่มเตรียม create โชว์ต่างๆ ทั้งร้องทั้งเต้นให้กับแฟนๆ ได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มแล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่วันเปิดขายบัตร ที่เหล่าอากาเซ่ไทยกำลังเตรียมตัวและนับถอยหลังกัน แบมแบมได้ปล่อยคลิปชวนให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งกับการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ในเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก ด้วยทะเลสีเขียวร่วมกัน